อ๋อพี่ตำรวจ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เป็นตำรวจหรือเปล่า
ตำรวจเนี่ยตำรวจนอกเครื่องแบบ
นอกเครื่องแบบไงผมมองไงก็ผู้ต้องหาพี่อะ
เออนี่ดูดดูดเยอะแล้วหลอนขโมยชุดตำรวจมาใส่วะเนี่ย ใช่ปะเนี่ย
พี่เป็นใครอ่ะพี่พี่เป็นใคร
กูน่าถามมึงเป็นใคร
ตำรวจ
ผมเป็นตำรวจ
ตำรวจตำรวจโยคีเนี่ยกูไม่เคยเห็นอ่ะ จะบ้าตำรวจเขาลุงลังไปหมด ไงเอาน้ำแข็งใส่กระเป๋าสัก ห้าจี ไหม ฮะ มึงเอาเปล่า
มันใส่กระเป๋าได้เหรอน้ำแข็งไม่ละลาย
มึงเป็นตำรวจได้ยังไงนะ
พี่อย่าตลก
เฮ้ยตลกอะไร
อย่าตลกพี่ผมบอกเลยถ้าพี่ไม่ตามเพื่อนนะพี่เด้งแน่
ผมไม่กลัว
ทำไม
ผมผมปอกเก้า
เออ
ฮะฮะฮะ สิงโตฮะสิงโตฮะ
บ้าพี่คนละเด้งกันพี่อย่ามาตลก
พี่ตลกปะเนี่ย
ไม่ได้เล่นไพ่
แบบมุกตลกผมก็พอจะรู้อยู่บ้างผมก็ดูมา
ยังไงอะ
ใครยังเป็นเศรษฐี
ใช่แล้วสิใช่แล้วสิ
เออ
เอาเดี๋ยว พี่
ทำไม